กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหน นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขเซียนสุโขทัยนะครับ เลขเซียนสุโขทัยนะครับ เด่นบนนะครับให้หลัก 6 หลัก 3 ตัวประกบนะครับให้หลัก 2 หลัก 9 จับคู่บนนะครับท่านผู้ชม 6 2 6 9 6 2 6 9 3 2 3 9 3 6 วิ่งบนนะครับวิ่งบนให้หลัก 6 นะครับ เด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 นะครับ 3 ตัวบนนะครับ 7 6 3 2 6 3 7 6 3 2 6 3 เด่นบนนะครับหลักร้อยให้หลัก 9 หลัก 10 ให้หลัก 0 หลักหน่วยให้หลัก 8 หลักร้อยให้หลัก 9 หลัก 10 ให้หลัก 0 หลักหน่วยให้หลัก 8 นะครับ เด่นบนนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขเซียนสุโขทัยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 นี้นะครับหมานๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหา 65 นะครับ เยอะเกิน ปุ้ยมุ้ยนะครับ เยอะเกินปุ้ยมุ้ยนะครับ คัดจาก 3 สูตรนะครับ เหลือบนล่างนะครับ ไปกลับนะครับ เด่นสุดนะครับท่านผู้ชม เด่นสุดให้หลัก 9 นะครับ เด่นรองให้หลัก 0 หลัก 1 เด่นสุดนะครับให้หลัก 9 95 96 95 96 เด่นรองนะครับ 05 06 นะครับ ให้หลัก 1 นะครับ 15 16 15 16 นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เยอะเกินปุ้ยมุ้ยนะครับ คัดจาก 3 สูตรนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 10 ล่างนะครับ แอดกมลเกตนุตินะครับ แอดกมลเกตนุตินะครับ 10 ล่างนะครับท่านผู้ชม ให้มานะครับให้หลัก 5 หลัก 7 หลัก 9 หลัก 1 ให้หลัก 5 หลัก 7 หลัก 9 หลัก 1 ให้หลัก 5 หลัก 7 หลัก 9 หลัก 1 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดกมลเกตนุตินะครับ 10 ล่างนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 นี้นะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม งวดนี้โชคดีมีโชคนะครับหมานๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ